ครับมาดูกันนี่อันนี้ของพี่โด
เออ
เส้นใหญ่เส้นใหญ่
ลา ลาม
และอันนี้ครับ นี่พักนี้ช่วงนี้จะไม่อยากกินเส้น ก็จะเป็นแบบนี้เป็นเกาเหลา อยากซดน้ำต้มยำให้ชื่นใจชื่นใจ สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวฮะ พ่อลูกหาข้าวกลางวันกินกันอีกแล้วครับ ผมเข้ามาอยู่ที่ซอยวัดอินทราวาส ถ้าเพื่อนจำได้ก่อนหน้านี้ มีคลิปออกไปมื้อเช้าผมไปที่ร้านเกี๊ยวยักษ์
เยอะยักษ์
เกี๊ยวยักษ์อยู่ตรงแถวแถวปากซอยตรงนู้น พอคลิปลงไปเนี่ย
บานเย็นบานเย็นโอ้วาเม
FC บอกว่า เลยมาอีกหน่อย
บานเย็น
ใกล้ๆจะถึงวัดเนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยอีกร้านหนึ่งชื่อร้านลุงเล็ก
เละเย็นนะ
ลุงเล็ก บอกอร่อยในซอยเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหมฮะร้านลุงเล็กใช่ไหมฮะ อร่อยเหมือนกันเนี่ยแล้วก็จริงด้วยเนี่ยมาบ่ายคอยแล้วเนี่ย
บาน
โต๊ะยังจะเต็มอยู่เลยจะไม่มีโต๊ะนั่งละ อาโดไปหาที่นั่งกันไป
ที่นั่งกันป้า
ไปหาที่นั่งกัน ร้านลุงเล็ก เป็นก๋วยเตี๋ยวสไตล์ก๋วยเตี๋ยว หมูต้มยำ เหมือนกันอาโดนั่งนี่แล้วกันเนาะ นั่ง พาพี่โดไปนั่งโต๊ะเรียบร้อยฮะ มาดูเนี่ย ร้านลุงเล็กก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่มี นี่ฮะร้านลุงเล็ก นี่ฮะ เอาอะไรมั่งนี่มานั่งใกล้ๆเจ้าของร้านพอดี มีคนเขาแนะนำว่าให้มาทานใกล้ๆวัดเนี่ย ชื่อร้านลุงเล็ก ผมมาถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะ
ค่ะ
พี่โดเอาเส้นอะไร เส้นอะไรครับ เส้นใหญ่ต้มยำ
พี่ใหญ่ต้มยำ
เส้นใหญ่ยังมีไหม มี เส้นใหญ่ยำนะคะ
เส้นใหญ่เส้นใหญ่มีอะไรครับมีเย็นตาโฟก็มีใช่ไหมฮะ
เย็นตาโฟไม่มีหลายวันเพราะว่าตรุษจีนเขาหยุด
แล้ววันนี้มีไหม
วันนี้ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ยันวันศุกร์อ่ะ
ผมว่าผมอยากจะกินอะไรแบบไม่ใส่เส้นก็เป็นเกาเหลาได้ไหมเกาเหลาต้มยำ
เกาเหลาต้มยำได้ค่ะ
เกาเหลาต้มยำเป็นหมูเนาะเกี๊ยวมีไหมเกี๊ยว
เกี๊ยวไม่มีค่ะ
ไม่มีงั้นก็เป็นของลูกชายเส้นใหญ่ต้มยำ
กับเกาเหลาย
เกาเหลายำแล้วเป็นยังไงฮะเป็นถ้วยธรรมดาไม่ได้เป็นถ้วยเล็กถ้วยน้อยเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหม
ำไม่ค่ะไม่ค่ะนี่ค่ะขนาดนี้นะคะ
งั้นเดี๋ยวไปดูทำเนาะเอาสองอย่างไปดูซิ ขายแต่เช้าไหมฮะเนี่ย
7 โมงค่ะ
7 โมงก็มากินได้แล้ว แล้วก็นี่น่าจะใกล้หมดเนาะ ขออนุญาตมาดู
นี่คืออะไรก็เรียกอะไรเนี่ย
ประมาณบ่ายสองก็ น่าจะโรยลาแล้วเนาะของน่าจะใกล้หมด นะผมเลยมาเวลานี้ งั้นก็เป็น ใหญ่ต้มยำ มีขนาดเดียวเนาะ
ได้ค่ะ
มีขนาดเดียว
อันนี้บะหมี่ยำพิเศษ
และของผมก็เป็น
เกาเหลายำกับเส้นใหญ่ยำค่ะ
เกาเหลายำเกาเหลายำจ้า ขอดูทำก๋วยเตี๋ยวหน่อยนะเพราะเนี่ย มีได้กลิ่นหอม FC ชอบบอกว่าผมชอบไปยืนหน้าหม้อก๋วยเตี๋ยวเขาแล้วก็พูดว่าหอมหอมก็มันหอมจริง <laughs> ที่ป้ายเห็นมีต้มเลือดหมูด้วย
หมดแล้วค่ะ
<coughs> หมดแล้ว ใช่เป็นเดียว ก็จะปรุงใส่ถ้วยอย่างนี้ แล้วก็เทลงไป ดูท่าทางหมูน่าจะเปื่อยนุ่มดีนะ
ใหญ่ยำ
แต่ยำ ดูจากที่ตักไปแล้วเนี่ยแทบไม่ต้องปรุงเลยนะ <laughs> ดูจากที่ใส่เนี่ยแทบไม่ต้องปรุงเลย อันนี้เส้นใหญ่ นี่ครับ อันนี้อยู่ช่วงซอยเท่าไหร่นะฮะเนี่ย
ซอย22ค่ะ
ซอยอินทราวาส22ประมาณซอย22ผมขับมาแล้วผม ก่อนหน้านี้ไป ชิมตรงร้านเกี๊ยวยักษ์
เกี๊ยวยักษ์
FC ก็บอกว่าอาจารย์เลยมาอีกหน่อยอ่ะ
ค่ะ
มีเจ้าอร่อยเจ้าหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่ก็เลยมานี่เลย
ก็เนี่ยโต๊ะเนี่ยแหละโต๊ะติดกันเนี่ย
นี่ครับ
พี่หนูเคยเห็นพี่รีวิวร้านอ่า
ใช่ครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว
ใช่ใช่นี่ลูกชายใช่ไหมคะ
ลูกชายใช่ไหมฮะจำโดโด้ได้
ได้จำได้
แต่ก็ทราบว่าเขาเป็น เด็กพิเศษนะ
ค่ะค่ะ
นี่ครับก็เป็นสัญลักษณ์ที่ ใครที่ติดตามชมช่องก็จะจำได้ <laughs> ใน YouTube เนาะ
ใช่ค่ะดู
ใน
YouTube
YouTube ผมจะเนี่ยฮะเช้ากลางวันก็หาอะไรทานกันแล้วก็ตามที่ FC เขาแนะนำนี่แหละ นี่ของผมแล้วใช่ไหมฮะเกาเหลา
ใช่ค่ะ
ที่จริงวันนี้อยากจะมาชิมเย็นตาโฟ
เพราะ ช่วงตรุษจีนอ่ะร้านลูกชิ้นเขาหยุดไง
อ๋อเขาอยู่
ใช่ค่ะก็เลยไม่
วันนี้สงสัยถ้าจะหมดก่อนเวลาที่เคยใช่ไหมเพราะว่า ร้าน อะไรล่ะเขาส่วนมากเขาหยุดกันอ่ะ
ใช่ยันวันศุกร์อ่ะไอเย็นตาโฟอ่ะเพราะว่าร้านลูกชิ้นมันหยุดหลายวันเพราะว่าโรงงานมันหยุด
อ๋อ ได้ งั้นเดี๋ยวโอกาสหน้า
ใช่โอกาสหน้าค่ะ
พา วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็เปิดใช่ไหมฮะ
เปิดหยุดวันอังคารวันเดียวแล้วค่ะ
หยุดวันอังคารวันเดียวโอ้ฝั่งนู้นมีลูกชิ้นอะไรขายฮะ
ลูกชิ้นลูกชิ้นปิ้งนะคะ
เป็นหมูเป็นเนื้อ
เป็นหมูเป็นเนื้อนะคะ
เป็นหมูมีหมูมีเนื้อ
เอ็น เอ็นหมูกับเอ็นเนื้อมีแต่เอ็นนะคะ
เอ็นหมูกับเอ็นเนื้อ เดี๋ยวสั่งมาชิมกัน น้ำจิ้มน่าจะเด็ดนะเห็นอยู่ในขวด
ได้แล้วค่ะ
เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวโชว์ยกโชว์ผมหน่อยผมจะทำภาพหน้าปก <laughs> เจ้าของร้าน โอเคครับ ไปชิมกันไปชิมกัน งั้นผมเอา ลูกชิ้นขายยังไงอะครับ
ละวันอนำ
ไม้ละ10 ค่ะไม้ละ
สวัสดีครับยังนี่ FC นะเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาลูกชิ้นให้4ไม้แล้วกันครับเนื้อ
อ๋อ
4ไม้เอ็นหมู2เอ็นเนื้อ2จ้ะ นี่ฮะ เนี่ยทานตรงนี้จ้ะจ้ะจ้ะราดเลย
เอ้ย
นี่ฮะ
อืม อันนะ
มาดูกันนี่อันนี้ของพี่โด
เออ
เส้นใหญ่เส้นใหญ่
ลา ลาม
และอันนี้ครับ
อืม
นี่พักนี้ช่วงนี้จะไม่อยากกินเส้น ก็จะเป็นแบบนี้เป็นเกาเหลา อยากซดน้ำต้มยำให้ชื่นใจชื่นใจตรงนี้เขามีกาแฟอยู่ด้วยนะผมสั่งชาดำเย็นพี่โดชาดำเย็น
น้ำเย็น
ของผมโอเลี้ยง นี่ เดี๋ยวพ่อชิมให้ ว่าต้องปรุงอะไรไหมแต่ดูท่าทางครับ เมื่อกี้ดูตอนเขาปรุงแล้วอ่ะ
นะ
รสชาติน่าจะสะใจเนี่ยฮะ
ได้
เพื่อนๆโดโด้เขาก็ตอนนี้เส้นใหญ่
เออ
อร่อยแล้วพี่โด แต่ว่า
อืม
พี่โดกับผมจะใกล้เคียงกัน
อ่านะ
เติมน้ำส้มสัก อย่างอื่นเรียบอย่างอื่นลงตัวแล้ว นี่ ชอบทานเปรี้ยวๆหวานๆกันฮะ
โอ้
นี่เติมแค่น้ำส้มคนละ2ช้อน ชิมก่อนครับชิมแล้วโดทานเลยครับ
เป็น เลย ทำเลย
ทานเลย
ลูกค้า
ทานเลย มาแล้วนี่นี่พร้อมกลับบ้าน นี่ ชงอร่อยฮะชงตามเทรนด์คือเดี๋ยวนี้เขาทานกันไม่ค่อยหวาน ดีครับชอบไม่หวานอร่อยไหมครับโน่
น้องโดโด้อร่อยไหม
อร่อยไหมครับบอก FC หน่อยสิ อร่อยไหมครับ
ได้ไหมเลยครับ
อร่อยครับ
ชาดำเย็น
อร่อยครับ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน โดโด้จะอยากกินน้ำให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยทานนะ
แล้วแม่ไม่มาด้วยเหรอคะ
ทำงานฮะส่วนมากเขาจะอยู่กับผมเพราะว่าลูกชายก็อยู่กับ ก็จะเจอคุณแม่ตอนวันเสาร์อาทิตย์จะไปด้วยกัน แต่ถ้าทำคลิปตอน เช้าตอนกลางวันเนี่ยก็จะไปกันสองคนพ่อลูก
แล้วได้ลง TikTok ไหมคะ
ลงฮะก็มีแต่ว่า TikTok ก็จะเป็นคลิปสั้นๆไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ พี่เจ้าของร้านเขาก็มาคุยด้วย ชิมผมสั่งลูกชิ้นไปอย่างละ2ไม้นะหมู2ไม้เนื้อ2ไม้เป็นเอ็นทั้งสอง เป็นเอ็นทั้งหมูทั้งเนื้อ อร่อย ปรุงน้ำต้มยำได้ ถูกใจมาก
รู้
อร่อยจริง
คำกาแฟ
ขอบคุณ FC ที่แนะนำมานะฮะ แต่หมายมั่นปั้นมือจะมาชิมเย็นตาโฟเดี๋ยวต้องมาอีก
อืม อืม อืม
ตับนุ่ม ตับไม่แข็ง ได้ครับได้ครับ
ครับผม
หมูหมัก นุ่ม
มาก
รสน้ำชื่นใจ พ่อให้หมูโด้ไม่กินตับใช่ไหม แลกกัน แลกกัน มาแล้ว เอ็นหมูกับเอ็นเนื้อฮะเพื่อน พ่อลูกคนละไม้หมูไม้เนื้อไม้หนึ่งนี่เป็นเอ็นเนื้อกินเนื้อ อืม อืม เด็ดที่น้ำจิ้มจริงๆอ่ะ จอดคุณแตงหวานไว้ใกล้ๆเมื่อกี้มองดูแล้ว
คุณแตงหวาน
เห็นตอนย่างก็หอมๆอยู่ และดูตอนเทน้ำ
ว้าว
ตอน น้ำจิ้มลูกชิ้น ดูแล้วน่าจะอร่อยนะดูเดี๋ยวเพื่อนๆเคลือบแบบเป็นมันเลยอร่อยรสชาติดีมาก อืม หอมแบบ หอมเป็นสไตล์พริกป่นนะ อืม อืม อร่อย ชอบกินลูกชิ้น อืม อืมอร่อย อร่อยไหมลูกชิ้นอร่อยไหม อร่อยไหม อืม
บะหมี่ไม่ต้มยำ
อืมอันนั้นเนื้อ <laughs> น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อย อืมทานเลย
อืม
หมูมั่ง โดโดจะชอบลูกชิ้นละ เอาไหม เอาเลยเอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาหมูแล้วเนื้อ
เนี่ย
เอาเนื้อ อืม เอาลูกชิ้นเนื้ออีกสองไม้จ้ะ ชอบแล้วเอาเนื้ออีกสองไม้ คนปิ้งไปไหนแล้ว อืม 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 อ่ะเนื้อหน่อย
อืมอืม
อืมอร่อยน้ำจิ้มอร่อยมาก เอาหมูก็ได้ครับ หมูสองไม้ จ้ะ แล้วเนื้ออร่อยเนื้อขายดี
ผมรู้
<laughs> เป็นเนื้อเขาอร่อยน้ำจิ้มอร่อยแหละ สรุปว่าน้ำจิ้มอร่อยฮะ
บ้านยาก จ้าอืม อืม เนาะ
อร่อยในตรงน้ำซุปเนี่ยเขา มีหมูสับมีบะช่อลงไปลอยนะ ทำให้หวานอร่อย ซดน้ำทุกคำได้รสชาติของบะช่อ
รวม
กินกับ
อืม
ค่ะ ค่ะบะหมี่ขาวยำธรรมดาไม่ชูรสกับบะหมี่ยำพิเศษ
อืม
พอแล้ว เดี๋ยวกินเดี๋ยวมีลูกชิ้นมาอีก พอแล้ว เดี๋ยวพ่อสั่งให้อีกพ่อสั่งมากินอีกคนละไม้โอเคไหม
อืมอืม อืม อืม อืม
ครับอร่อยมากน้ำจิ้มเด็ดมากนี่ เนื้อหมดฮะเลยสั่งหมูมาอาโดเดี๋ยวกินให้หมดเดี๋ยว
อืม อืม อืมอืม
ถ้าชอบกินลูกชิ้นอีกคนละไม้
ไม่
โอเคไหม
อืมอืม อืม
ยิ่งมาร้อนๆยิ่งอร่อย
อืม อืม
วันนี้เมื่อกี้หันไปถามพี่เขาบอกสแกนได้ไหม ลืมไปว่าในตัวไม่มีเงินสดเลยฮะดีดีที่เขาสแกนได้งั้นต้องช่วยเขาล้างจานนะเนี่ยพี่โดโด้ พอมันโอนได้เลยเราก็ลืมไงเราก็ลืมเบิกเงินลืมอะไรพอโอนได้สแกนได้
นี่อืม
เดี๋ยวไปสแกนเขาก่อนครับ
อืม
เช็คบิลเลยครับ
อืม
เป็นทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ ลูกชิ้นกี่ไม้หนึ่ง สี่หกไม้ ก๋วยเตี๋ยวสองน้ำ สอง มีตอนเดี๋ยวขอทิชชู่ได้ไหมฮะ เดี๋ยวสแกนจ่ายเขาก่อนครับ
มีเกาเหลา50ก๋วยเตี๋ยว45แล้วก็มีน้ำ2แก้วนะคะ2แก้ว50ลูกชิ้น4ไม้40ทั้งหมด185จ้า
เดี๋ยวสแกนจ่ายเขาก่อนครับ นอกจากก๋วยเตี๋ยวมีอย่างอื่นขายด้วยเป็นข้าวกล่อง
ร้านอาหารตามสั่ง
อ๋อมีอาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่ง
ก็สั่งได้เลยตอนนี้ใช่ไหมฮะสมมติว่าถ้า
ไม่ตอนนี้ปิดครัวแล้วค่ะ
ปิดครัวไปแล้ว
เขาจะมีออเดอร์ไปสั่งเขาก็จะผัดใส่กล่องวางอะค่ะ
อืม งั้นแสดงว่าถ้าเห็นมีกล่องอย่างนี้ ก็ซื้อได้ใช่ไหมฮะ อ่า แต่ในแต่ละวันเหมือนกันไหมฮะเนี่ย
ไม่แล้วแต่บางวันค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ยกุ้งทอด
อันนี้กุ้งทอดค่ะ
วันนี้มีกุ้งทอดข้าว แล้วก็
เป็นข้าวผัดไส้กรอก
เห็นมีคนลือบอกว่าข้าวผัดที่นี่อร่อย
ข้าวผัดอร่อยค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ข้าวผัดอันนี้เป็นข้าวผัดไส้กรอกปกติก็จะมีข้าวผัดปู
ข้าวผัดไส้กรอก ข้าวผัดปู
ข้าวผัดกุนเชียงข้าวผัดแหนม
คนที่แนะนำมาบอกว่าที่นี่เขาผัดข้าวผัดอร่อยนะ
ใช่ค่ะมีแต่คนชมว่าข้าวผัดอร่อย
งั้นถ้าเกิดมาอย่างนี้ walk in เข้ามาอย่างนี้ก็สั่งไม่ได้ได้ไหม
แล้วแต่ใช่แล้วแต่ประมาณเพราะว่าถ้าเกิดช่วงเวลาที่น้องทำ
ช่วงเวลา
บริษัทอยู่ก็จะไม่ได้อะก็จะได้ตามที่น้องผัดออกมา
ก็จะได้ตามที่เห็นนี้ แล้วจังหวะไหนอะเกิดเดี๋ยววันหลังมาผมอยากกินข้าวผัดอย่างเงี้ย ควรจะมาวันไหนเวลาไหน
มันรับปากไม่ได้นะเพราะว่าน้องมันมีออเดอร์วันแต่ละวันไม่เหมือนกันใช่
อ๋อ ก็จะมีมาวางตั้งแต่กี่โมงฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะผัดประมาณ7-8 โมง8 โมงอะค่ะ
ก็จนกว่าจะหมดไปครับ
ใช่
นี่ครับเพราะว่าเขาลือเขาบอกมาบอกว่าที่เนี่ยข้าวผัดอร่อย ข้าวผัดเป็นเม็ดเนี่ยดูแล้วก็น่ากินนะแต่อิ่มแล้วล่ะ มีมะนาวอันนี้เป็นไส้ข้าวผัดไส้กรอกบางวันก็เป็นปูเป็นกุ้งเป็นอะไรเนาะ มาครับเพื่อนๆ
อืม
ใส่หน้ากากครับ มาก่อยก็ใช้คุณแตงหวาน มาโลก ใส่หมวกใส่หน้ากากให้พร้อมเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วครับเพื่อนๆครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับรีบ
คุณไปครับ คุณ
รีบพูดเขาเปิดเพลง
วอนหลวงพ่อรวย
เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย